สวัสดีครับ วันนี้แมนจะพามาพบกับที่ดินปลูกบ้านอำเภอเมืองโคราชนั่นเองครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาของเราครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตรงบริเวณบ้านหนองกระดังงาบึงทับช้างครับ ตรงบริเวณนี้จะมีหมู่บ้านจัดสรรโครงการใหญ่หลายโครงการเลยครับ โครงการในหมู่บ้านแถวนี้จะมีมากกว่า หนึ่งหมื่น หลังคาเรือนกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนการเดินทางตรงนี้แมนจะเริ่มจากถนนหมายเลข สองศูนย์ห้า แล้วแมนจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปบริเวณถนนมิตรภาพสายสองครับ และที่ดินของเราก็จะห่างจากถนนมิตรภาพสายสองเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปบ้านหนองกระดังงาก็จะเจอที่ดินแปลงนี้เลยครับ และถนนมิตรภาพสายสองของเราสามารถที่จะไปภาคอีสานได้ครับผมจะไปขอนแก่นสารคามแล้วก็ไปจังหวัดต่างๆได้ครับ หรือว่าจะย้อนกลับทางสระบุรีแล้วก็กรุงเทพได้ครับผม ส่วนตรงบริเวณนี้แมนจะเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านหนองกระดังงาแล้วครับ ก็จะมีป้ายหมู่บ้านอยู่ครับผม เดี๋ยวรับชมดนตรีประกอบแล้วก็ดูการเดินทางไปเรื่อยๆเลยนะครับ สักครู่จะถึงแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้ถึงหน้าที่ดินแปลงนี้แล้วครับ ตรงบริเวณนี้จะอยู่หน้าถนนทางเข้าที่ดินของเราครับผม หน้าที่ดินของเราก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ แต่ว่าจะเป็นถนนลูกรังอยู่ครับ จะออกมาตรงบริเวณถนนคอนกรีตตรงที่แมนยืนอยู่ประมาณเพียงแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นครับ ด้านหน้าที่ดินของเราก็จะมีไฟฟ้าประปาแล้วครับผมเราสามารถสร้างบ้านดึงเข้าได้เลยครับ ตรงบริเวณนี้ที่เราเห็นมีการถมดินทำรั้วเยอะๆ ตรงบริเวณนี้จะเป็นโครงการบ้านจัดสรรใหญ่ครับผม แล้วก็ละแวกนี้จะเป็นโครงการบ้านจัดสรรใหญ่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น หลังคาเรือนกันเลยทีเดียวครับ เห็นจากบริเวณตรงนี้เราจะเห็นมากๆเลยครับว่าพื้นที่เยอะมากๆเลยครับสำหรับทำโครงการ เดี๋ยวไปรับชมด้านในที่ดินกันดีกว่าครับ และด้านในที่ดินเราก็จะเห็นว่ามีอีกโครงการนะครับอยู่ด้านหลังที่ดินของเราอยู่ทางทิศเหนือก็จะเป็นโครงการบ้านจัดสรรใหญ่เช่นกันครับผมแล้วก็จะมีโครงการบ้านจัดสรรย่อยรอบๆข้างพื้นที่ที่ดินของเราเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมที่ดินแปลงนี้กันเลย และตอนนี้เราก็ได้มายืนอยู่หน้าที่ดินแปลงนี้แล้วครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นที่ดินเปล่าครับผมเราจะขายที่ดินเปล่าเหมาะสำหรับปลูกบ้านอยู่อาศัยครับ ด้านตรงข้ามที่ดินแปลงนี้จะมีป้ายชื่อแล้วก็ที่มีรั้วครับ ที่เราเห็นเมื่อสักครู่จะเป็นรีสอร์ทบ้านสวนธนกิจครับผมแมนก็โฆษณาให้เข้าไปในตัวเลยครับ สามารถมาพักผ่อนหย่อนอาศัยได้ครับผมสามารถเข้าออกได้สองทางครับสำหรับรีสอร์ทบ้านสวนธนกิจนะครับ แต่ที่ดินแปลงนี้จะเข้าออกได้ทางเดียวครับ ก็คือทางตรงบริเวณด้านหน้าที่ดินของเราแปลงนี้เลยครับ ที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากันหมดทั้งสี่ด้านครับ ทั้งทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะครับ กว้างทั้งหมด สี่สิบ เมตร เท่ากันทั้งสี่มุมครับ ทิศใต้จะติดถนนลูกรังที่เราได้พามาเมื่อสักครู่ครับ ตรงบริเวณนี้คือด้านในที่ดินครับ เจ้าของที่ดินได้ถมดินแล้วไว้ประมาณหนึ่งครับ จะถมดินเป็นถมดินแดงนะครับ ถ้าท่านใดต้องการที่จะปลูกบ้านสามารถนำดินขาวมาถมเพิ่มเติมได้ครับ ท่านผู้ชมอาจจะถามแมนนะครับว่าทำไมดินขาวกับดินแดงแตกต่างกันตรงไหนครับ ดินแดงนะครับ ดินแดงก็จะเป็นดินที่เป็นก้อนครับ แล้วก็ดินที่มันร่วนมีความโพรงอยู่ในตัวครับผม ตรงบริเวณนี้ก็จะยุบมีความหนาแน่นช้าหน่อยครับผม แต่ถ้าเป็นดินขาวเลย ดินขาวเลยจะมีก้อนหิน มีก้อนกรวด มีก้อนทรายครับ มาถมแล้วก็จะแน่นเลยครับ ไม่ต้องรอระยะเวลา ห้า เดือน หก เดือน เจ็ด เดือน ปีหนึ่งครับ สามารถมาปลูกบ้านอยู่อาศัยได้เลยครับ ถ้าถมดินขาว แต่ข้อเสียของดินขาวก็คือ ดินขาวจะไม่มีแร่ธาตุสารอาหารครับ ปลูกต้นไม้ยากมากครับ แมนเหมือนกันครับ แมนได้เอาดินขาวมาถมแล้วก็สร้างบ้านเลยครับ แมนปลูกต้นไม้ขึ้นยากมากเลยครับ ตรงบริเวณที่แมนปลูกต้นไม้แมนก็ต้องไปนำซื้อดินมาครับ ดินถุงละสิบบาทมาผสมดินแล้วก็ได้ปลูกต้นไม้ครับ ถ้าอย่างนั้นดินไม่มีแร่ธาตุก็คือปลูกยากมากอะครับผม ถ้าท่านใดที่รักการปลูกต้นไม้ครับ ก็ให้ท่านคิดหน่อยครับ เพราะว่าแมนก็รักการปลูกต้นไม้ครับ ปลูกยากมากครับสำหรับดินขาวครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ หนึ่ง ไร่ครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา สองล้านห้า ยกแปลงครับ สองล้านห้าแสนบาทนะครับ ขายยกแปลงกันเลยทีเดียว ราคานี้พร้อมโอนครับ สามารถต่อรองกับเจ้าของที่ได้ด้วยครับผม ราคานี้แมนก็จะว่าสูงไปอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าอยากได้ที่ดินแปลงนี้ก็สามารถมาดูที่ดินก่อน แล้วก็ถ้าชอบใจสามารถคุยกับเจ้าของที่ได้โดยตรงเลยครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้หมู่บ้านโครงการจัดสรรใหญ่หลายโครงการเลยครับ เดี๋ยวแมนวนดูรอบๆก็จะเห็นนะครับว่ามีบ้านเรือนขึ้นมากมาย แล้วก็ใกล้ถนนมิตรภาพสายสอง ห้าร้อยเมตร ใกล้โรงงานฟูจิ โรงงานแช่แข็ง หนึ่ง กิโลเมตร ใกล้บริษัท เซ็นทรัลโฮมบุญถาวรตรงนี้ก็จะขายอุปกรณ์ก่อสร้าง แล้วก็ อุปกรณ์ตกแต่งบ้านครับ เพียงแค่ สอง กิโลเมตร ใกล้ตลาดนัดตลาดสด ใกล้เซเว่น ใกล้โลตัส สาม กิโลเมตรเท่านั้นครับ หรือว่าถ้าโลตัสเล็กไปจะไปโลตัสใหญ่ก็ได้ครับ อยู่ที่สี่แยกจอหอเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรครับ เป็นโลตัสใหญ่ สอง ชั้นมี เค เอฟ ซี ครับ หรือว่าจะไปเซ็นทรัลนครราชสีมาอยู่ใจกลางโคราชของเราเพียงแค่ แปด กิโลเมตร โรงพยาบาลมหาราช เก้า กิโลเมตร เดอะมอลล์โคราช สิบสอง กิโลเมตรครับ และที่ดินแปลงนี้จะห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ที่ตั้งจะอยู่ที่ บ้านหนองกระดังงา ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับผม สนใจติดต่อสอบถามแมนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้แมนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ